คนที่อยู่ในหน้าที่แห่งนี้ด้วยนะคะ หนูชื่อเด็กหญิงชุติการกิจรุ่งเรืองโรจน์ชื่อเล่นชื่อว่าเกี้ยมอีค่ะ มาจากโรงเรียนสตรีวัดระฆัง ขอเกริ่นก่อนเลยว่าก่อนที่หนูจะได้มาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ หนูไม่รู้จักกิจกรรมนี้เลย แต่ว่ามีเพื่อนผู้ปกครองของเพื่อนนะคะเขาชวนแม่หนู แม่หนูก็เลยตะโกนถามหนูลั่นบ้านเลย ทั้งหมู่บ้านเงียบอยู่ดีๆ สงบสุขอยู่ดีๆ แม่ตะโกนลั่นบ้านเกี้ยมเอไปเข้าค่ายไหม หนูดิอาบน้ำอยู่ก็แบบฮึอะไรใครทักหนู ตอนแรกหนูคิดว่าหนูหูฝาด เปิดประตูไปถาม แม่มีอะไร แม่ก็ถามไปเข้าค่ายไหม ตะโกนกันอยู่ ทั้งซอยแต่มีเสียงเดียวที่ดังที่สุดก็คือบ้านหนู หนู ตอนแรกอะหนูคิดว่าหนูไม่อยากจะมา เพราะหนูเป็นคนที่ เคย มีความมั่นใจตอนเด็กๆว่าเรากล้าแสดงออกที่สุดแล้ว แล้วเราก็ไม่คิด แล้วเราก็ไม่คิดเลยว่าการถูกบูลลี่ตอนนั้นอะจะทำให้จิตใจเราเปลี่ยนไปหมดเลย จนแม่ถาม จนแม่ถามว่าไม่คิดจะไปจริงๆหรอ ลองไปหาประสบการณ์ดูไหม ไปหาสิ่งที่จะเปลี่ยนตัวเองในอนาคตดูไหม มันเป็นแบบแผนชีวิต แล้วแม่หนูไม่ได้บังคับ หนูเลยตัดสินใจที่จะมา ก็ หนูเพิ่งมารู้ว่าแม่หนูไม่ได้อยากให้หนูจะมาด้วย ตอนหนูรู้หนูตกใจหนูก็เลยลองหาแม่ไปว่า อ้าวแม่ ถ้าแบบนั้นหนูไม่ไปก็ได้ แม่บอกว่าไม่เป็นไร ถ้าลูกอยากไปลูกไปเลย แล้วคนที่บอกว่าไม่อยากไปก็คือแม่ใช่ไหมคะ แต่แม่เก็บเสื้อผ้าให้หนูแล้วค่ะ เก็บเสร็จคนแรกเลยค่ะ ทั้งบ้านนะคะวุ่นวายกันหมดเลยค่ะ เพราะว่าเก็บเสื้อผ้าให้หนู แต่ส่วนหนึ่งหนูก็ต้องเก็บด้วย เพราะว่ามันเป็น อ่า มันเป็นของหนู แล้วเมื่อตอนที่เดินทางจะมา ก็นั่งอยู่กับเพื่อน ก็นั่งคุยกันเฮฮาสนุกสนาน ในใจเราเริ่มอยู่ดีๆเราก็ ท้อขึ้นมาว่า เอ๊ะ ฉันมาแล้วมันจะดีจริงๆหรอ เพราะหนูเป็นคนที่เบื่อทุกสิ่งทุกอย่างง่ายไปมาก ถ้าเกิดไม่ใช่สิ่งที่หนูสนใจหนูจะเบื่อภายในเวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง พอเรามาตอนก่อนพิธีเปิดงานเราก็นั่งกับเพื่อนแล้วเราก็แบบคิดในใจเราว่าแบบ ไม่น่ามาเลย ฉัน ฉันเบื่อมากเลย ฉันไม่ควรจะมาอยู่ตรงนี้ ฉันควรไปนอน นั่งเล่นเกมคุยกับเพื่อนมากกว่า จน เรา เริ่มเห็นกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในสองวันนี้ กิจกรรมทั้งกอดตัวเอง ทั้งการสร้างความสามัคคี จนทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ รู้สึกดีใจที่เราได้มาเข้าร่วมกิจกรรมที่นี่มาก แล้วเราก็เป็น แล้วเราก็ได้ หนูว่านิสัยหนูเปลี่ยนไปเยอะ หนูเป็นคนที่เครียดง่าย ก็ไม่เชิงเป็นโรคเครียด หนูเคยเป็นไมเกรน หนูเป็นไมเกรนตั้งแต่ป หก ซึ่งเป็นสิ่งที่มันน่าจะแปลกสำหรับหนูนะ เพราะว่ามันไม่มีใครเด็กป หกอ่ะ มันจะเป็นไมเกรนเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ได้โตขนาดนั้น จนหนูมารู้ว่าหนูเป็นคนที่คิดแง่ลบใส่ตัวเอง เยอะมาก เยอะกว่าการคิดในแง่บวก หนูนับมาทั้งหมดภายใน สิบสาม ปี ย่าง สิบสี่ ปีเนี้ยที่หนูโตมา หนูไม่เคยคิดแง่บวกใส่ตัวหนูเลย คิดแต่แง่ลบ คิดมาโดยตลอดว่าตัวเองไม่ดี ไม่เก่ง เธอเนี่ยเหรอเด็กที่จะเก่ง จนกิจกรรมก่อตัวเอง ก็ได้มีบรรยายหลายๆอย่างว่า เนี่ย ตัวคนสิ่งที่ควรรักมากที่สุดคือตัวเอง เป็นสิ่งแรกที่ควรรักมากที่สุด หนูก็เลยหันมาคิดใหม่ หนูเปลี่ยนแนวคิดที่ว่าหนูจะต้องคิดลบใส่ตัวเองตลอด มาเปลี่ยนเป็นคิดบวกว่า การรักตัวเองเราได้อะไรกลับมาบ้าง เราได้สุขภาพที่ดีขึ้นไหม เราได้สิ่งที่เราเคยเป็นมันหาย ถึงมันจะยังไม่หายดีก็คืออาการซึมเศร้า ถึงมันจะยังไม่หายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้หนูแบบ อือหือ ลันลา alert มาก เซนอะไรแบบเนี้ย แต่มันก็ทำให้หนูรู้สึกว่าชีวิตหนู happy มากกว่าเดิม เยอะ เยอะมากๆ จนกิจกรรมที่เขาตะโกนกันนะคะ พอเขาบอกว่าคุณทำไม่ได้ อือหือ มันจี้ใจ มันจี้ปมมากเลย ปมที่เราถูกเพื่อนและครูบอกว่า มึงทำไม่ได้หรอก ก็แค่เด็กธรรมดาคนนึง คิดว่าตัวเองมีความสามารถมากหรือไงที่จะทำ โกรธ ตอนที่เขาตะโกนมาหามโกรธไหม โกรธสิ ทำไมจะไม่โกรธล่ะ มันก็คือปมตัวเองอะ แต่แบบเราก็คิดว่า เอ้ยมันก็ดีเนาะ มันทำให้เราได้คิดว่าการที่เขามาบอกแบบเนี้ย คือเขาอยากให้เราอะคิดในเชิงบวกมากกว่าการที่ว่าเราคิดเชิงลบแบบสมัยก่อน แนวคิดทุกอย่างหนูเปลี่ยนไป หนูเปลี่ยนจากคนที่เครียดบ่อยๆ มาเป็นคนที่ไร้สาระมากๆ พอแบบอยู่ พออยู่กับเพื่อนปุ๊บ เพื่อน เพื่อนทำโอตาคุเบียวอะไรใส่หนูมา หนูก็เบียวกลับ ใช่ไหมคะ คุณกฐิน คุณเธออย่าพูดแบบนี้ค่ะ เพราะว่าคุณเธอก็เบียวอยู่กับฉัน โหหนู happy มาก แล้วไอการที่ให้หนูมาเต้นเนี่ยหนูไม่เคยเต้นถึงหนูเคยเต้นหนูก็ไม่ได้เต้นแรงขนาดนี้ตอนแรกอายอายที่สุดเลยเป็นการอายในชีวิตยิ่งกว่าการที่ เราไปทำอะไรน่าอายน่าอายต่อหน้าสาธารณชนมากเลยอันนี้เราเรารู้สึกอายเพราะว่าเราไม่เคยทำ พอเราทำเราลบทุกอย่างในหัวที่ว่าเราจะต้องคิดว่า นี่จะต้องเป็นตามนี้จะต้องเป็นแบบแผนตามนี้เราจะต้องให้มันอยู่ในกรอบตลอดเวลา หนูพังกรอบทุกอย่างของหนูพังทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะทำให้หนูอ่ะ อยู่แต่ในกับตัวเองให้กลายเป็นโรคซึมเศร้าให้กลายเป็นโรคเครียดเป็นไมเกรน พังออกมาแล้วหนูรู้สึกว่า หนูสนุกมากในชีวิตก็ต้องขอขอบคุณกิจกรรมนี้มากๆเลยนะคะที่ทำให้หนูได้เปลี่ยนแนวคิดตัวเองขนาดนี้หนูไม่เคยคิดว่าหนูสามารถเปลี่ยนแนวคิดตัวเองได้ขนาดนี้มาก่อนเลยขอบคุณมากๆค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้จัดกิจกรรมด้วยนะคะทั้งผอ.ทั้ง คุณพ่อนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆ leader ด้วยนะคะที่ ตะโกนใส่หนูแล้วทำให้หนูเหวี่ยง หนูคิดไว้เลยว่าตอนตะโกนเนี่ยถ้าถ้าหนูอ่ะคอไม่ไอออกมาได้กลิ่นเลือดไม่ได้แบบคอขึ้นเป็นเอ็นหนูไม่หยุดไม่หยุดจริงๆขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะ เพราะแกทุกคนไม่ว่าจะที่เราสนิทเราไม่สนิทจะที่ว่าเพิ่งเจอกันแค่ สองสาม ชั่วโมงแล้วมาคุยกันขอบคุณมากๆแกดูให้กำลังใจเรามาก ขอบคุณค่ะ